ยอดฮอปกำลังงามเลย เต็มเลยด้วย ยอดฮอปยอดฮอป นี่ ใบมันก็ ยอดมันจะ ยอดจะสักๆจ้ะมันก็ไม่เรียบเนาะ นี่ ยอดฮอปจ้ะเขาเอาดอกไปทำไปมักเบียร์จ้ะ เนาะ นี่จ้ะใบมัน นี่ใบมันเนาะ ใบเป็นแบบนี้จ้ะใบมันเหมือนแบล็คเบอร์รี่เลยเนาะ นี่ เดี๋ยวเอาใบใหญ่ให้ดูนี่ นี่ นี่ใบแบล็คเบอร์รี่ คล้ายกันเนาะ มันก็เหมือนกับแบล็คเบอร์รี่แต่ว่ามันจะยักษ์เนาะแบล็คเบอร์รี่ยักษ์อีกอย่างหนึ่ง เนี่ย เนาะ ยอดกินได้จ้ะเก็บได้เลยจ้ะ ฉันเอาไปแกงจ้ะแกงใส่เห็ดจ้ะ <laughs> เนาะเต็มเลยมีแต่ยอดงามๆนู่น เนาะเต็มเลยตรงนี้เนาะ มันอยู่ในป่าแบล็คเบอร์รี่เนี่ยอยู่ในป่าแบล็คเบอร์รี่ มีแต่ยอดงามๆข้างใน เนาะ โอ้โหเยอะแยะเลยพี่น้อง <laughs> แต่ว่าไม่อยากเก็บมันนี่ <laughs> เห็นไหมเนี่ย กำลังอ้วเลยยอด เก็บได้นะพี่น้อง โอ้ยฟันสิงโตเป็นปุยแล้วพี่น้องเป็นปุยแล้ว <laughs> เป็นปุยปุยปุยแล้วเป่า <laughs> สวย <laughs> ถ้ามันปิ้วพร้อมๆกันนี่เนาะไปงอกในสวนโอ้โห <laughs> ยอดอ้วมากเลยพี่น้อง คือว่า นี่ อันตรงนี้ผอมยังไม่ใหญ่ต้นพึ่งงอกด้วยว่าโอ้โหเต็มเลย ใช่ทั้งนั้นเลยพี่น้องยอดฮอปเนี่ยยอดฮอป ฉันเคยมาถ่ายให้ดูแล้วเนาะ นี่ ว่าเต็มเลยเนี่ย มันอยู่ตรงทางรถไฟเก่าเห็นไหมนี่ทางรถไฟเก่านี่เล็ก รถไฟเก่าแบบ นานแล้วเนาะ ตรงนี้เขาตัดแบล็คเบอร์รี่ออกมันเลยสวยเห็นไหม สวยมากเนาะ ใบแบล็คเบอร์รี่ก็กินได้นะพี่น้องยอดแต่ว่ามันจะฝาดหน่อยเนี่ยยอดงามๆด้วย เนาะน่ะ ยอดสวยๆกำลังจะเป็นดอกด้วย กำลังเป็นดอก ถ้าคนไม่ชอบฝาดก็ไม่อร่อยจ้ะถ้าคนชอบกินฝาดชอบกินขมก็จะออก อร่อยจ้ะ ฝาดฝาดเนาะ นี่เมเปิลอีกอย่างหนึ่งจะกินได้เหมือนกันดอกเนาะ ต้นมีแต่สูงๆเก็บไม่ได้ดอกบ้านฉันนะ <laughs> ดู กำลังขึ้น กำลังขึ้นด้วยเนาะ เห็นกันไหนก็เก็บได้เลยจ้ะพี่น้อง เนาะ ไม่ใช่ยอดดอกไม้จ้ะ ดูดีๆเก็บเนาะจ้ะเนาะเรียนรู้ก่อนเก็บจ้ะ เต็มเลย ผักกำลังหลายเนาะ นี่ก็ผักนี่ก็ผักจ้ะ ผักไฟเออวีดเนาะ ไฟเออวีดจ้ะตอนนี้มันก็ ยังกินได้อยู่จ้ะยังอ่อนอยู่แต่ถ้ามันแก่กว่านี้มันก็จะกินไม่ได้เนาะแต่ดอกก็ ทำสลัดได้เหมือนกันจ้ะดอก เม็ดเนาะเม็ดก็โรยสลัดได้จ้ะ หลายอยู่ เนาะให้ดู หลายอยู่ หลายอยู่นู่นเห็นไหม ใช่ทั้งนั้นเลยจ้ะเก็บได้อยู่ยังอ่อนๆอยู่เนาะ ยังอ่อนๆอยู่ <laughs> ราสเบอร์รี่ก็มี เก็บได้แล้วจ้ะเก็บได้ ฉัน ไม่เคยเก็บกินจ้าเคยถ่ายให้ดูแล้วตรงนี้เนาะฉันไม่เคยเก็บกินเพราะว่าบ้านฉันมันไม่มีจ้ะป่าแบบป่าเนี่ยมันมีอยู่ตรงทางจักรยานฉันไม่กล้าเก็บตรงนี้ เนี่ยเห็นไหมกำลังเก็บกำลังงามเลยจ้ะนี่ เก็บได้เลยจ้ะ เนาะ เนี่ย หลายอยู่ ดูว่าเต็มเลยนู่นแต่ก่อนนี่ยังไม่หลายปานนี้นะ ยังไม่หลายขนาดนี้นะ เนาะ ฉันมาถ่ายให้ดูแล้วเมื่อวันก่อนเนาะ เนี่ยยอดอ่อนๆจ้ะนี่นี่นี่ <laughs> ยังอ้วนเลยด้วย เต็มเลย เห็นกันไหนก็เก็บได้เลยจ้ะเนาะ <laughs> ราสเบอร์รี่วะนี่ แถวนี้มันมีหินเพราะว่าเป็นทางรถไฟเก่าจ้ะ เนาะ โอเคจ้ะพี่น้อง
Die Strömung hält uns auf.
โอเค ฝนลงเม็ดแล้วจ้ะ ฉันจะกลับบ้านแล้ว มาเดินถ่าย รูปผักไอ้ถ่ายคลิปผักให้จ้ะ เด็กน้อยหลายแท้เออ โอ้ย ฟันสิงโตกอใหญ่ๆเนาะ ตำแยก็กินได้จ้ะหลายๆ แต่ต้องไปเก็บไกลๆคนไกลๆหมาในจ้ะในป่าเนาะ งามจ้ะ ฝั่งนู้นที่ฉันเก็บไอ้ ผักวันนั้นเก็บผักไอ้ฮอปยอดฮอปเนาะ ยอดผักหวาน <laughs> ว่ารอยมันแห้งเห็นไหมนะ วันนี้ไม่เก็บจ้ะ มาเดินเล่นเฉยๆแล้วว่าฝนจะตกจะกลับบ้านแหละตกแล้วตรงนู้น <laughs> ตอนออกมาน่ะ ฟ้าโล่ง เชอรี่เป็นลูกแล้ว <laughs> ไปจ้ะ กลับบ้านแล้ว มาถ่ายผักให้ดูเผื่อพี่น้องอยากเก็บผักเนาะไปเก็บเอาตาม ป่าไกลๆคนหน่อยจ้ะแต่ว่าพามาดูฉันอะพามาดูว่ามันชื่ออะไรเนาะ โอ้ยอดงามๆทั้งนั้นเลยพี่น้องยอดฮอป <laughs> น่าอยากเก็บเนาะ <laughs> ยอดงามๆทั้งนั้นเลย ไป เดี๋ยววันหลังจะพาไปเดินเที่ยวป่า คาโนล่าจ้ะป่าใหญ่ใหญ่มากวันนั้นไป ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าลุงอะหาที่จอดรถไม่ได้ <laughs> เดี๋ยววันหลังจะพาไป โอ้ยปลาพักเสียน <laughs> ปลาพักเสียน ยังหน่อยอยู่เต็มเลยเนาะนู่นเข้าไปข้างในนู่นโอ้โหนู่นเข้าไปข้างในนู่นเต็มเลย จ้าพี่น้อง ไปแหละ ไปแหละ ทางจักรยานจ้ะแล้วก็มีห้างแล้วเนาะ <laughs> ดอกฟันสิงโตรุ่นแรก เป็นดอกเป็นไอ้นี่แล้วเป็นเม็ดแห้งแล้วเนาะ จ้า ขอบคุณหลายๆจะมาเดินด้วยกัน <laughs> สวัสดีจ้า